สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เกี่ยวกับการละเล่นของเด็กไทยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปนะคะ การละเล่นของเด็กไทยนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณใช่ไหมคะ แล้วก็มีมากมายหลายอย่าง เช่นอะไรนะ ชักกะเย่อ รีรีข้าวสาร งูกินหาง มอญซ่อนผ้า อันนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ บางการละเล่นนะคะ บางอย่างนะคะ จะมีบทเพลงพร้อมกับท่าเต้นด้วย ท่ารำด้วยนะคะ หรือบางเพลงนะคะ ก็จะ มี การนะคะ ละเล่นในเชิงที่แบบเพื่อการแข่งขัน แล้วก็เพื่อความสนุกสนานนั่นเองนะคะ เช่นนะคะ อ่ะ งูกินหางนะคะ ลักษณะของงูกินหางก็คือจะมี หนึ่งคนที่เป็นงูตัวพ่อตัวผู้ตัวพ่อนั่นเองนะคะ แล้วก็ มี หนึ่งคนนะคะที่เป็นตัวแม่แล้วก็ลูกงูทั้งหลายที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ อันนี้ตัวพ่อนะ อันนี้เป็นตัวแม่นะ แล้วก็ลูกลูกงูของเขา นะคะ ก็ไม่ได้จำกัดจำนวนในการเล่นเนาะ นะคะ แล้วก็จะใช้วิธีการในการเกาะเอวนะคะ เกาะเอวตัวแม่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวแม่ก็จะทำมือกลางออกนะคะ เพื่อที่จะปกป้องไม่ให้พ่องูนั้นเข้ามาจับกินลูกงูได้นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีกติกานะคะ แล้วก็มีเพลงร้องด้วย แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน อะไรอย่างนี้ กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมา แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา อันนี้ก็จะเป็นลักษณะในการร้องโต้ตอบกันเล่นนะคะ เอาละค่ะ แล้วมาดูกันในส่วนของนะคะ รีรีข้าวสารกันบ้างนะคะ รีรีข้าวสารเป็นยังไง นะคะ รีรีข้าวสารนะคะ ก็จะเป็นการละเล่นที่สะท้อนนะคะ ถึงความเป็นอยู่ไทยในสมัยก่อนนะคะ นะคะ ก็จะเป็นนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ รูปข้างบน เอ่ย รูป รูปที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ รีรีข้าวสาร เขาก็จะมีรีรีข้าวสาร สองพระนางข้าวเปลือก เรียบน้อยใบลาน ตักข้าวใส่จาน พันเอาคนข้างหลังไว้นะคะ ก็จะทำเป็นซุ้มใช่ไหมคะ เอาสองคนมาทำเป็นซุ้มข้างหน้านะคะ จากนั้นก็จะเกาะเอวกันเพื่อลอดผ่านนั่นเองนะคะ เหมือน เหมือนรูปนี้นะคะ เหมือนรูปนี้ อ่า ลีลีข้าวสารเนาะ ต่อไปมาดูที่ มอญซ่อนผ้านะคะ มอญซ่อนผ้านี้ก็จะมีลักษณะนั่งเป็นวง วงอะไรคะ นั่งเป็นวงกลมเนาะ นั่งเป็นวงกลม แล้วก็จะมีหนึ่งคนนะคะ จะมีผ้าหรือว่าตุ๊กตานะคะ ถือไว้นะคะ แล้วก็คนที่นั่งอยู่เป็นวงกลมนั้นก็จะใช้มือปัดตรงข้างหลังตัวเองนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวมอญนั้นเอาผ้าหรือตุ๊กตามาวางไว้ข้างหลังนะคะ ก็จะมีคำร้องก็คือมอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ใช่ไหมคะ ไว้โน่นไว้นี่ ฉันจะตีก้นเธอ ฉันจะตีหลังเธอ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของมอญซ่อนผ้านั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีการบ้านให้เด็กๆนะคะ การบ้านก็คือนะคะ ให้เด็กๆทำแบบทดสอบในหนังสือของเรานะคะ หน้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็หน้า หนึ่งศูนย์สอง นะคะ เป็นแบบทดสอบหน้านี้เนาะนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ กากบาทนะคะ ในข้อที่หนึ่ง เขาถามว่า ข้อใดเป็นการละเล่นของเด็กไทยนะคะ ข้อใดเป็นการละเล่นของเด็กไทย กอไก่เล่นดนตรี ขอไข่เล่นฟุตบอล คอควาย มอญซ่อนผ้า เด็กๆเลือกข้อไหน เด็กๆก็กาทับไปเลยนะคะ ข้อที่สองถามว่า การละเล่นใดไม่มีเพลงประกอบ กอไก่ งูกินหาง ขอไข่ ชักกะเยอ คอควาย รีรีข้าวสาร ข้อสาม การร้องเพลงประกอบการละเล่นมีประโยชน์อย่างไร กอไก่ ทำให้เกิดความสนุกสนาน ขอไข่ ทำให้เกิดความเรียบร้อย คอควาย ทำให้เกิดเสียงดัง เด็กๆเลือกข้อไหนก็กาทับไปเลยนะคะ ในข้อที่สี่ ข้อที่สี่แล้วนะ การละเล่นใดที่ต้องใช้ผ้า กอไก่ รีรีข้าวสาร ขอไข่ หมากเก็บ คอควาย หมอนซ่อนผ้า ข้อห้า ในการเล่นงูกินหาง ผู้เล่นฝ่ายใดมีจำนวนมากสุด กอไก่ พ่องู ขอไข่ แม่งู คอควาย ลูกงู เปิดหน้าถัดไปนะคะ ข้อที่หก การละเล่นลีลีข้าวสาร มีผู้เล่นเป็นประตูซุ้มกี่คน กอไก่ หนึ่งคน ขอไข่ สองคน คอควาย สามคน ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด กินน้ำบ่อโศก จากประโยคลูกงูจะต้องตอบรับแม่งูว่าอย่างไร กอไก่ โยกไปก็โยกมา ขอไข่ ย้ายไปก็ย้ายมา คอควาย บินไปก็บินมา กินน้ำบ่อโศกนะ อ่า มาดูกันข้อที่แปดค่ะ การละเล่นใดเคลื่อนไหวร่างกายมากที่สุด กอไก่ หมากเก็บ ขอไข่ รีรีข้าวสาร คอควาย งูกินหาง ข้อเก้า การละเล่นมอญซ่อนผ้า มีผู้ที่เป็นมอญต้องทำอย่างไร ผู้ที่เป็นมอญต้องทำอย่างไรนะคะ กอไก่ นำผ้าไปซ่อนข้างหลังผู้เล่น ขอไข่ นำผ้าไปวางที่ตักผู้เล่น คอควาย นำผ้าไล่ตีผู้เล่นทุกคน ข้อที่สิบค่ะ การละเล่นของไทยมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร กอไก่ ร่างกายอ่อนแอเคลื่อนไหวเชื่องช้า ขอไข่ ร่างกายซูบผอมเคลื่อนไหวเชื่องช้า คอควาย ร่างกายแข็งแรงเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในรายกลุ่ม เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ วันนี้นะคะ เราก็เจอกันเป็นสัปดาห์สุดท้ายของภาคเรียนที่สองนะคะ ก็จบปีการศึกษาแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในชั้นป สองนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ